สนับสนุนโดย สิงห์คอร์ปอเรชั่น
อ่ะเริ่มต้นมายังไงอย่างนั้นเราต้องทำไงก่อนครับ
ครับ สวัสดีครั
สวัสดีครับอ่า
บอ่าปกติคุณต้องบอกชื่อรายการไหมเหรอ
เอาตอนนี้เราก็ต้องเรา
อ่า
หยุดหยุดเถียงกันก่อนหยุดเถียงกันก่อน
เราบอกไม่ได้เพราะอะไร
ฮะ
สิ่งที่ได้ยินเนี่ย
ครับ
ไม่ค่อยเข้าหูอะไร
อ่ะ
ทำไมอ่ะ เพลงออกจะไพเราะเพราะพริ้งในช่วงนี้
คุณดู เพลงนี้ทุกคนจะต้องรู้จักเพราะว่ามัน
ครับ เดี๋ยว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  เดี๋ยว
เออเป็นไงล่ะ
เออ
คุณตอนนี้ทั่วโลกเขาต้องเปิดเพลงนี้กัน
ครับ อ่าเพราะอะไร
แฟนๆหงส์ต้องออกมาตีปีก
ครับ
เพราะว่าเขาขยับใกล้ขึ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกแล้วโอ้
โอ้โห ตอนนี้ใกล้ขึ้นแชมป์พรีเมียร์ลีก
ใช่ไม่ใช่เหรอฮะ ใช่ไม่ใช่เหรอฮะตอนนี้ขึ้นอันดับหนึ่งของตารางแล้วหลังจากเชลซีพ่ายไปถูกไหมฮะ
เออ อ๋อ ครับ อืมอ่ะเริ่มต้นช่วงแรก
ครับ
ไปดูกันที่ผลการแข่งขันเลยดีกว่าสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะฮะ
ได้โอเค ครับผมอ่าสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะฮะวันเสาร์มีเตะกันหลายคู่เลยไปเริ่มที่คู่แรกนะฮะไม่น่าเชื่อแมนยูนะฮะเอาชนะแอสตันวิลล่าไปสี่ประตูต่อหนึ่งอันนี้ตบมือให้เขาจริงๆนะฮะความฟลุกมีจริงในโลกฮะต่อมาเลยฮะคู่นี้พลิกล็อกอย่างไม่น่าเชื่อนะฮะคริสตัลพาเลซเปิดบ้านเอาชนะเชลซีไปหนึ่งประตูต่อศูนย์
ครับ ครับผม อืม ครับ อืม ครับ
โอ้โหเกมนี้เชลซีนะ ปวดหัวเลยเพราะว่ามันมีผลกับลำดับคะแนนแล้วยิ่งท้ายฤดูกาลถ้าคุณเก็บสามแต้มไม่ได้เนี่ยโอกาสที่จะถูกเบียดแชมป์สูงอีกทีมนึงนะฮะเซาท์แฮมป์ตันเอาชนะนิวคาสเซิลสี่ประตูต่อศูนย์
อืม ใช่ใช่ ครับ อืม นิวคาสเซิลนี่ช่วงนี้แย่มาก
นี่มัน แต่ว่าเซาท์แฮมป์ตันพูดจริงเหมือนผีเข้าผีออก
อืมอืม
นัดไหนเล่นดียิงกระจายเหมือนกันต่อไปนะฮะสโต๊กนะฮะเอาชนะเฮาไปหนึ่งประตูต่อศูนย์
ครับครับ ครับ
สวอนซีเอาชนะนอริชไปสามประตูต่อศูนย์
ครับ
เวสต์บอมนะฮะโอ้โหเสมอกับคาร์ดิฟไปสามประตูต่อสามโอ้
หกลูกนะยิงกันในเกมนี้
โหหกลูกยิงกันเดือดมากฮะ
ครับ
คู่หนึ่งนะฮะคู่นี้จบลงด้วยคำว่าแมนแมน
อืม
อาร์เซนอลเปิดบ้านเสมอกับแมนซิตี้ไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง
อย่างว่าแหละเป็นซูเปอร์บิ๊กแมตช์
เออ คืนวันอาทิตย์นะฮะคืนวันอาทิตย์มีเตะด้วยกันสองคู่นะฮะ
ครับ ครับ
ไม่น่าเชื่อจริงไก่เดือยทองที่คิดว่าเก่งนักเก่งหนาสยบแทบเท้าลิเวอร์พูลไปสี่ประตูต่อศูนย์โอ้โห ถึงตอนนี้นะครับผมต้องมาพูดเกี่ยวกับตารางคะแนนแล้วล่ะเพราะว่ามันพลิกผันกันซะเหลือเกินลิเวอร์พูลแน่นอนฮะเตะสามสิบสองนัดขึ้นมาเป็นจ่าฝูงแล้วนะฮะ
ครับ อืม ครับ
ครับ
นำไปเจ็ดสิบเอ็ดคะแนน
นี่เป็นจ่าฝูงเดี่ยวๆเลยนะ
อืม ใช
เดียวเพราะว่าไม่มีคำว่าเบียดนะฮะเช
่
ครับ
ลซีแข่งสามสิบสองนัดเท่ากัน
ครับ
มีหกสิบเก้าคะแนนห่างสองแต้ม
ตามหลังอยู่สองแต้ม
อืม
ถูกต้องฮะ
อ่าอันดับสามฮะอันดับสาม
อันดับสามแมนซิตี้นะฮะตามมาหกสิบเจ็ดคะแนนแต่แข่งน้อยกว่าสองนัดนะ
ครับ นี่
เออตัวนี้น่าสนใจ
บวกไปเลยหกแต้ม
อืมอืมอ่าอ่าผมเร็วนะ
ใช่แต่ว่าไม่แน่นะ
เอาปล่อย
สี่
อันดับ
ปล่อยเขาไปก่อน
อะไรฮะ
สี่นะฮะ
ปล่อยเขาไปก่อนนะ
อาร์เซนอลนะฮะแข่งสามสิบสองนัดมีหกสิบสี่คะแนนและตามมาห่างอย่างทีมกลางๆอย่างแมนยูนะฮะ
ครับ อืม ครับ
มีห้าสิบสี่คะแนนแข่งสามสิบสองนัด
อืม
อ่ะ
อ่ะสำหรับในช่วงนี้เราพักเรื่องของผลการแข่งขันเรื่องตารางคะแนน
ครับ อืม อ่ะ
เรื่องความเพ้อฝันอะไรไปก่อนแล้วกันนะฮะเดี๋ยวไปสู่ความจริงหน่อยเพราะว่าเราไปล้วงแคะแกะเกาข่าวคราวของวงการฟุตบอลมาฝากกันนะฮะในช่วงนี้ครับ
อ้าว ครับผม ครับ อ่ะ
กวนป่วนข่าว
กวนป่วนข่าว อ่ะมาเริ่มต้นที่ข่าวแรกของเรา
ครับ
ในช่วงก๊วนป่วนข่าว
อ่
ครับ
นะฮะก็ไปล้วงแคะแกะเกามานะอันนี้เป็นข่าวที่เกิดขึ้นจริง
า ครับ อ่ะ
ไม่ได้มา gossip กันมั่วซั่วนะฮะ
เออ
ใช่
อันนี้มีหลักฐานจากภาพถ่ายยืนยันชัดเจน
เออเออ เกิดอะไรขึ้นครับคุณ
ใช่ครับ
ในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดวันเสาร์ที่เชลซี
อาม ครับ อืม
บุกไปแพ้คริสตัลพาเลซคือจริงๆก็แพ้แล้วก็เจ็บใจอยู่แล้วด้วย
อ่า
ใช่
ก็เสียแต้มไปโดยใช่
ใช่
ครับ
เหตุนะแต่ว่ามันมีปัญหาเกิดขึ้นระหว่างเกม
อ่า
ครับ
อืม
ด้วยความที่พาเลซกำลังนำอยู่กำลังได้เปรียบ
อ่า ครับผม
เด็กก็เลยสวมวิญญาณเหมือนแบบเป็นประหนึ่งประหนึ่งแบบเป็นเป็นเออเป็นผู้เล่นแล้วก็
ผู้เล่น
เออทำไมอ่ะ
เป็นบุคคลสำคัญของสโมสร
ครับผม
ใช่
ด้วยการพยายามหวงบอลเอาไว้จนมูรินโญ่ทนไม่ไหว
ชัดเจนเหรอชัดเจนไหมภาพ
ครับ
ชัดเจนชัดเจนเหมือนกัน
ชัดเจนไหมชัดเจนนะชัดเจนมาก
นี่มูรินโญ่เขาชวนทะเลาะยันเด็กเก็บบอลเลยเหรอ
คือเขาเห็นเด็กคนนี้พยายามถ่วงเวลา
ครับ
ครับ
ก็เลยเดินเข้าไปเตือนด้วยความหวังดี
ผม
ว่า
แบบเหมือนผู้ใหญ่เตือนเด็กอะน่ารัก
อ่าบอกว่า
ว่า
น่ารัก
บอกน่ารัก
ลูกเอ้ย
ครับ
อ่า
อย่าถ่วงเวลาเยอะลูก
ครับ
อ่า
เดี๋ยวโดนต่อย <laughs> แต่ว่าเป็นทีเล่นทีจริง
แต่คนนี้เขาเป็นคนที่ฉลาดนะเพราะเขามีเขาเรียกว่า
ครับ
psychology คือจิตวิทยาสูงมาก
นี่ครับ
เวลาเขาพูดอะไรเนี่ยมันจะกระทบถึงผู้จัดการทีมทีมอื่นๆ
ครับ
อืม
ซึ่งไปสร้างความกดดันให้กับเขานะ
ครับ
เวลาโอ้โหทีมอื่นเล่นนี่หนักใจเลยนะ
อืม
อืม
ถ้ามูรินโญ่พูดแบบนี้เออ
ครับ
บางทีเขาก็พูดเพื่อที่จะให้ทีมของฝั่งตรงข้ามเขวก่อน
ครับใช่
อืม
มีการเกิดจิตวิทยาใส่กัน
ครับแต่มันไม่เกิดขึ้นกับลิเวอร์พูลแน่นอน
ครับ อืมอ่ะจบแล้วครับผมจบแล้วล่ะ
ทีมทีมงานเริ่มเตรียมไม้เตรียมมีดมาแล้วนะครับ
จบ
ไม่ใช่แล้ว
ทำไมมันต้องจบที่ลิเวอร์พูลตลอดเราไม่เข้าใจ
ไม่รู้ครับ
เอา
เมื่อกี้ข่าวเชลซี
มา
เมื่อ
แท้ๆ
ลิเวอร์พูล
กลางคืนนี่นอนอย่างเดียว
เป็นหงส์เหรอเป็นหงส์เหรอ
พังงาด พังงาด
เหมือนเหมือนนกอะไรบางอย่าง
มาพอแล้วนะสำหรับทางด้านของโซเซ่มูรินโญ่
ครับ อืม
ครับ
มาดูที่ถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดกันบ้างครับ
มีเรื่องเหรอมีเรื่องเหรอ
แมนยูเกิดอะไรขึ้นนะ
เมื่อมีการไม่พอใจ
ครับ
ของแฟนบอลเนี่ย
อืมในสนามของแมนยูตอนนี้โอลด์แทฟฟอร์ดเนี่ย
อ่า
ครับ
ครับ
มีคำว่าอะไรนะเป็น chosen one อะไรสักอย่างอะนะที่แบบ
ใช่
อ่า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 
ชื่นชมเดวิดมอย
ใช่
ครับ
ส์ว่าแบบ
ครับ
ครับ
ว่าให้เกียรติอะ
คุณคือผู้ถูกเลือก
ถูกต้อง
อ่า
แต่เปล่าเลยถ้าคุณมองตรงนี้อยู่เป็นป้ายชื่นชมคุณ
อืม
ครับ
คุณช่วยเงยหน้าขึ้นไปมองบนฟ้าด้วยครับว่า
ทำไมฮะเกิดอะไรขึ้นนะ
หืม
มันมีอะไร
เออ
เออ
แฟนบอลกลุ่มหนึ่งครับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ
ครับ
ซึ่งมีผมอยู่ในนั้นด้วย
ครับ
ว่าว่า
กลุ่มแฟนบอลกลุ่มนี้เนี่ยนะครับรวมตังกัน
ครับ อืม
ครับ
เพื่อที่จะจ้างเครื่องบินครับ
ครับ
ติดแผ่นป้าย
อ่า
อืม
ชื่นชมความเก่งกาจของเดวิดมอยครับ
ครับ
อ่าเขาเขียนว่าไงอ่ะเขาเขียนว่า
Wrong one มอย out ข่าวเนี่ยก็คือบอกว่าแฟนบอลกลุ่มนี้จ้างเครื่องบินเลยนะครับ
เออ ครับ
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 เพื่อที่จะบินเนี่ยพาแผ่นป้ายแผ่นนี้เนี่ย
ประจานทั่วอังกฤษเหรอ
อืม
ไม่ถึงกับขนาดนั้นแหละเอาบินให้รอบสนามเนี่ย
โอลด์แทรฟฟอร์ด
สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดเลย
แต่เป็นเกม
อ่า
ที่พี่มอยชนะ
โอ
อ๋อดันชนะซะอีก
้ ให้นั้นเขาก็ได้อือหืออกหายระเบิดเลยดิ
ตัดสินใจถ้าเป็นผมนะผมจะตัดสินใจเติมเงินเข้าไป
ครับ
ครับ
บอกว่า
ให้กับคนขับเครื่องบิน
ครับ
ยังไง
พุ่งลงมา
อ๋อเหลามาเลยอะ เหลาลงมาเลย มันโศกนาฏกรรมชัดๆเออบินมาทุกแมตช์เลยจ้างมาทุกแมตช์
บินแม่งทุกแมตช์เลยจะได้ชนะ เออ
มันจะลำบากคุณเอานะ
ไป
อะไรนะ
ทำไมอ่ะอ๋อ
ว่าแต่ก็ไม่มีผลอยู่ดี
เราอยู่ที่เจ็ดเราเจียมตัวด้วยอยู่ที่เจ็ด
เออใช่ยังไงไม่ได้ไปละยูวงยูฟ่าหนึ่งในสี่ไม่ไปโยเอ้ย
อ่า
ตกลงตกลงว่าแมนยูเนี่ยเขาจะเขาเขาตกลงเขาไม่ได้ตกชั้นใช่ไหม
ครับอืม
โอ้
ไม่ตกไม่ตกไม่ตก
อ๋อ
ยพูดเป็นเหมือนคนดูบอลไม่เป็น อยู่อันดับเจ็ดไม่ได้อยู่อันดับที่สิบ
อยู่แค่ เอออยู่แค่ตรงกลาง
อ่าอ่าอ่า
เออ
ตารางเอง
อ่าอ่า
เออ
เออ
ตกลงข่าวคุณจบแล้วใช่ไหม
จบแล้ว
อ่ะมาข่าวผมบ้าง
อืม
ตอนสมัยเด็กๆหรือว่าตอนนี้ก็ตามทีอ่ะเกมฟุตบอลอ่ะคุณเคยเล่นกันใช่ไหมพวก PlayStation เอ่ยพวกอะไรเอ่ย
ใช่ใช่ใช่
นี่เขาเป่ากบเด็ก
เออ เป่ากบบ้านไม่มีพี่
F R ทาโซ่ทาโซ่รู้จักป่ะทาโซ่
อะไรวะทาโต้
ๆอะไรอ่ะ
ไอที่เป็นเหรียญกลมๆแล้วตีลงพื้นอ่ะ
ว้ายตายแล้วผมนี่โตมาแม่นมก็ให้เล่นฮอกกี้
โอ้ยอันนั้นตีไก่ป่ะ อ๋อแม่นม
เล่นสเก็ตบอร์ดอะไรพวกนี้
เหรอ
นี่ผมให้ผมพยายามนึกถึงตอนเด็กจริงๆนะ
อืม
ครับ
เพราะหลังจากนั้นผมเล่นทาโซ่ครั้งสุดท้ายปุ๊บผมจับ iPad เลย
อ๋อ
โหลด
ช่างมันเถอะก็แล้วแต่
ผมไม่อยากคุยกับคุณแล้ว คืออย่างนี้
ครับ
ยาย่าตูเล่เนี่ยเขาออกมาโวย
อืม
ครับ
อืม
ในเรื่องที่ผมไม่รู้ว่าควรจะโวยหรือเปล่า
อ่ะ
คือยังไงผลงานไม่ดีทีมเล่นแย่อะไรเงี้ย
คือใน ไม่ใช่เกี่ยวกับเกมเลยมีบริษัทหนึ่งที่เขาชื่อว่า
อ่า
อี เอ Sport เขาเป็น
อ๋อ
อืม
บริษัทที่สร้างเกมที่ชื่อว่า FIFA
ครับ
อ่า
อี เอ Sport
อี เอ Sport นี่แหละเขาผลิต
อ๋อผลิตเกมเกมที่
yes
เกมใช่เกมเกมเนี่ยเกมเนี่ยที่เกมกดเนี่ยเกมคอมพิวเตอร์นี่แหละที่เขาเล่นน่ะเขาผลิตเกมที่ชื่อว่า
เล่นเนี่ยนะเกมคอนโซลอะไรพวกเนี้ยเกมคอมพิวเตอร์อะไรอ่าอ่าครับ
FIFA สองพันสิบสี่ อัปเดตล่าสุดแล้วคราวนี้
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเมสซี่เอ่ยนักเตะดังๆอย่างคริสเตียโนโรนัลโดเอ่ย speed พลังของมันอ่ะประมาณเก้าสิบกว่าอย่างเงี้ยแปด
ครับ โรนัลโดอ่า ครับ
อืม
สิบแปดแปดสิบเจ็ด
มันเต็มเท่าไหร่
อะไรนะ
เต็มเท่าไหร่
ผมไม่รู้คนแบบเมสซี่อย่างเงี้ย
เต็มร้อยไหม
เต็มร้อยนะประมาณเต็มร้อยอืม
เก้าสิบแปดอย่างเงี้ยมันก็เกือบเกือบร้อยเกือบเกือบเต็ม max อ่ะแล้วเวลาคุณกดใช่ไหมเวลาคุณเลือกเวลาเล่นเกมอ่ะถ้าเลือกนักเตะคนไหนเนี่ย
ครับ อ่า ครับ
ก็จะแบบอยากได้ speed สูงๆเอามาเปลี่ยนเล่นใช่ไหมเออมันจะโชว์ค่าพลังเวลาคุณหักหลบกดสามเหลี่ยมแล้วกดเบิ้ลอย่างเงี้ยเตะเข้าประตูมันจะแรงใช่ไหม
มันจะโชว์ค่าพลังใช่ไหมอ่า ครับ เป็นเรื่องของความสามารถนัก
ใช่
เออ
เตะในเกม
ใช่ใช่พลังความสามารถ
แต่คราวนี้ ใช่แต่เรื่องของเรื่องที่มันเป็นเรื่องก็คือว่ายาย่าตูเล่เนี่ยออกมาโวย อี เอ Sport ว่า
ครับ
ฤดูกาลเนี้ยน่ะฉันยิงไปเนี่ยสิบกว่าประตูแล้วนะ
อืม
อ่ะมันให้ค่าพลังการยิงอะนะบริษัทเนี้ยให้ไป
ครับ
เจ็ดสิบเก้าซึ่งมันน้อยมากโดยเฉลี่ยนะเขาอยู่กันที่ประมาณแบบแปดสิบเจ็ดบ้างแปดสิบห้าบ้างแปดสิบแปดบ้างแต่ให้ค่าพลังการยิงเจ็ดสิบเก้าคือแบบยิงแล้วแมว
อืม อ่า ครับ อ๋อหรือว่ายิงเบาแบบว่าศักยภาพไม่ดีเออ
อย่างนั้นอ่ะ เออยิงเบาอ่ะเออ ถ้าเปรียบเทียบเมืองไทยก็พอๆ
เอาเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาคำอะไรอ่ะ
เอาคุณขำอะไร
คำอะไร
ผมอารมณ์ดีอ่ะ
อ๋อ
ก็เพื่อนผมเล่าข่าวตลก
<laughs> อ๋อเลยชอบอืม
คุณไปตรงไหนเนี่ย ไอ้เกาหลี
แหมอย่าเดี๋ยวผมไปหา
อย่ามา มากัดกันเองเออ
ผมไปหาเวลูนี่ดีกว่ามันยิงเท่าไหร่
เออเฮ้ยเวียนรูนี่
อ๋อคือคือจะบอกว่ายาย่าตูเล่เขาน้อยใจ
น้อยใจ
น้อยใจ
ที่พลังในเกมเขาน้อยเหลือเกิน
ใช่เพราะว่าอะไรวะ
คือตัวจริงเก่งกว่าในเกมงั้นเถอะ
แต่ว่าผมผมเคยไปที่ทั้งแอนฟิลด์ทั้งโอลด์แทฟฟอร์ดนะด้านหลังเบื้องหลังของนักฟุตบอลเนี่ย
ครับ
อืม
อืม
ก่อนที่เขาจะลงสนามหรืออะไรเงี้ย
เป็นกองดิน
ไม่ใช่
ไม่ใช่เขาทำอะไร
หมายถึงว่าด้านหลังเนี่ยเขาเล่น PlayStation เขาเล่นเกมกันนะเล่นฟีฟ่ากันนะเขา
อ๋
อ๋อ
แบบฝึกทักษะแบบ
อ
ครับ
เขามองทัศนะมองทักษะในเกมแล้วเขาก็ออกไปประยุกต์ใช้กับของ
อื ม
อืมอืม
จริงข้างนอกนะ
อ๋อดูผ่านเกมประมาณ
ใช่เพราะนั้นเวลาเขาเล่นเขาก็ต้องเลือกตัวเองลงใช่ไหมเปลี่ยนตัวตัวเองลงเล่นแล้วแบบเฮ้ยทำไมกูยิงเบายังวะ
ใช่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 
เออ
อ่า
อย่างเงี้ยเออ
มีใครไปแกล้ง edit ไว้เปล่า
ไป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 
ปกติเนี่ยมา
เออ
เออเออ
เก้าสิบกว่านะ
เออ
ใช่
ไป
เออ
ใช่ใช่อาจอาจจะมีใครเพื่อนไปแกล้งตั้งค่าของยาย่าเอาไว้ให้
edit เหลือเจ็ดสิบเก้า
ก็ใช่ไงเขาเลยออกมาโวยก็ไม่แน่นะเขาอาจจะกลับมาแบบว่าเพิ่มพลังให้ยายาตูเล่ก็ได้เพราะฤดูกาลนี้เขาผลงานดีเยี่ยมจริงอ่า
ต่ำๆอะไรเงี้ย ใช่ใช่ใช่
อืม
ก็ต้องคอยดูนะพวกสาวกเกมทั้งหลายนะยายาตูเล่นะจะได้มากกว่าเจ็ดสิบเก้าหรือเปล่าอ่ะ
ครับ ครับ อืม
อืม
แต่ผมว่าพลังเยอะกว่าซัวเรสอะเอา
โอเค
ครับ
จริงๆยายาตัวเร่อะ
โอ้ ยเจ้าพวกคุณ
อ่ะ เดี๋ยวช่วงนี้ไป edit ก่อนไป edit เกมก่อนดีกว่านะฮะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามช่วงต่อไปของรายการนะฮะตอนนี้พักสักครู่ครับไป
ไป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 
โอ้ไปพักดีกว่า
edit กัน
เปลือกก็เป็นเพียก
อ๋อ
จริงละ
ภาษาแล้ว
เออ
เพียกเหรอ
มันจะเพี้ยนจริงๆ
ครับ เรามาดูคลิปกัน
ครับผม
คลิปของเราวันนี้
ครับ
ไม่เกี่ยวกับเพียงน้ำแข็งใสเลยไม่
อ่า
ครับผมไม่เกี่ยวนะ
เกี่ยวแต่ว่าเป็น <laughs> โอ้ยชอบจริงคำนี้
พอแล้วจบได้แล้ว
เกี่ยวกับผู้รักษาประตูครับที่มาดูอีกอารมณ์หนึ่ง
อ่า ครับ
อารมณ์ดราม่าจัดเต็ม